รางวัล Market Leader Brand Award ในหมวดช่องทางขายสมัยใหม่ กับกลุ่มสินค้าขายตรง ซึ่งแบรนด์ที่ได้รับรางวัลในปีนี้ได้แก่แบรนด์ แอมเวย์ ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณทศพรค่ะ นิษฐานนท์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท แอมเวย์ ประเทศไทยจำกัดด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะคุณทศพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัลนี้
ขอบคุณครับ
ปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
25 ครับผม
25 ปี โอ้โห เปรียบเหมือนวัยรุ่นเลยนะคะ โตขึ้นมาได้อย่างแบบมีคุณภาพจริงๆ
ใช่ครับ
แอมเวย์อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานมากเลยมีอะไรอยากจะบอกกับลูกค้า
ใช่
แอมเวย์ทั่วประเทศไหมคะ
ครับผม ก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับ ขอบคุณนะครับความไว้วางใจนะครับของผู้บริโภคนะครับที่มีให้กับแบรนด์ แอมเวย์ นะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับ Market Leader Brand นะครับ แล้วก็อีก 1 ปีนะครับที่เราได้รับรางวัล Thailand Most Admired Brand ต่อเนื่องเป็นปีที่ 25 นะครับ ก็ตามอายุของตัวรางวัลนี้เลยนะครับ
ค่ะ
และใช้โอกาสนี้นะขอบคุณนิตยสาร BrandAge ด้วยนะครับ ที่ทำให้องค์กรต่างๆเนี่ยให้ความตระหนักนะครับถึงความสำคัญของการรับฟังเสียงจากผู้บริโภคครับ
ซึ่งไม่ใช่แค่ผู้บริโภคอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าหลายๆคนที่เป็นเหมือนครอบครัว แอมเวย์ เป็นสมาชิกนะคะ ที่เป็นตัวแทนของ แอมเวย์ เองเนี่ยนะคะ ก็เขาบอกเขาซาบซึ้งมากๆที่ แอมเวย์ เองเนี่ยทำให้ branding มันแข็งแรง แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือสำหรับทุกคน ง่ายมากเลยที่จะเดินไปไหนแล้วทุกคนก็ไว้วางใจ แล้วก็อยากจะพูดคุยด้วยนะคะ อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ แอมเวย์ อยู่มาทุกๆวันนี้ได้อย่างสมบูรณ์และแข็งแรงมาก
ต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นที่ยอมรับนะครับ และเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมขายตรงนะครับ ก็ประกอบเรื่องจริง3เรื่องใหญ่ๆนะครับ ผมว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการที่มีสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ แอมเวย์ เองเนี่ยมีสินค้าที่ตอบโจทย์สุขภาพสุขภาวะที่ดีนะครับแล้วก็มีสินค้าอันดับหนึ่งอยู่ในมือเรามากมายนะครับ เราเองเนี่ยมีความมั่นใจในคุณภาพ เราสามารถรับประกันความพึงพอใจนะครับ แล้วก็ไม่พอใจยินดีคืนเงินได้นะครับ เรื่องที่2นะครับ แอมเวย์ ก็จะส่งมอบนะครับโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดโอกาสหนึ่งของโลกนะครับ ให้กับคนไทยหลายล้านครัวเรือนนะครับ ให้ได้มีอาชีพเป็นของตัวเองนะครับ มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แล้วก็สุดท้ายครับ ตรงกับงานธีมงานปีนี้เลยนะครับ เรื่องของ balance นะครับ
ค่ะ
แอมเวย์ เป็นบริษัทที่ยึดมั่นในธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็เรื่องของจรรยาบรรณเนี่ยมีความสำคัญสูงสุดนะครับ เราเองทำงานเพื่อตอบแทนคืนกับสังคมนะครับ สิ่งแวดล้อมแล้วก็โลกใบนี้นะครับ ผมว่านั่นคือสิ่งหลักๆนะครับที่ทำให้เรายืนอยู่ความเป็นความผู้นำและได้รับความไว้วางใจได้นะครับ สุดท้ายโอกาสของรางวัลในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นพลังให้พวกเราเนี่ยไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนานะครับ ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมดีๆนะครับ ให้กับคนไทยต่อไปนะครับ ขอบคุณงานนี้มากครับ
โอ้โห ยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเรื่องของสินค้าขายตรงมีหลากหลายแบรนด์มากในไทย แต่ถ้าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งบทเชื่อว่าทุกคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือ แอมเวย์ อย่างแน่นอน ยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณทศพรค่ะ